Goosebumps อ่ะไอ้นี้มันมาจากหนังอ่ะ
ครับ
หนังหนัง
สวยเนาะแนวแนวแบบเพิร์
อะไร
ก่อนเนาะ
หืมมาทุกครั้งเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง พี่เสื้อเย็นแล้วพี่จะไม่ซื้อแล้ว แต่พี่ก็โดนทุกรอบ ฮัลโหล
สวัสดีครับ วันนี้วันนี้ EP สอง
เอ่อ ร้านพี่ฮาร์ดนะทุกคน อยู่ที่ตลาดศรีวารีอยู่ลาดกระบังเหมือนเดิม
วันนี้พี่หาตามมาให้มาถ่าย เพราะว่าแกบอกว่าแกลงของใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตามไปดูกันเลย ถ้าใครยังไม่เคยดู
ไปดูวันแรกก่อน
อันแรกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวไอมาให้
คือตรงไหนวายอยู่ไหน
ตรงนี้ปะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามดูนะทุกคน ไป ตลาดเดิมที่คุ้นเคย วันนี้เราบอกพ่อค้าก่อนนะว่าเราจะเข้ามา ไม่ใช่สิพ่อค้าบอกเรา เราก็เลยมา ว่าอันนั้นที่เลือกอยู่ไม่ใช่ลูกค้านะทุกคนพ่อค้าฮัลโหล
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะคุณค่ะโอ
สวัสดีครับ แน่นของแน่นข้องแน่น แน่นแน่นแน่นหมดเลยทั้งหมดเลย
ของแน่นของแน่น
ร้านใหม่ครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งนี้จะลงงานกีฬาอีกร้อยตัว
โอ้
แน่นแน่นแน่นนี่จะเป็นงานใหม่หมดเลย
อันนี้ราวข้างล่างด้วยเหรอพี่คะ
ใช่ครับ อันนี้ร้านใหม่ใหม่หมดเลย
มันใหม่หมดเลย
แล้วก็จะมีงานร้อยหนึ่งอ่ะราวหน้าแล้วก็มีผมมา
ข้างหน้า โอเค
แล้วก็จะมีราวสามตัวร้อยครับ
เฮ้ย
สามสองยังเหลือที่บ้านอีกประมาณร้อยกว่าตัว
เดี๋ยวที่บ้านอีกร้อยกว่าตัว
ครับ ยกมาสองสองกระสอบครึ่งสองกระสอบครึ่ง
อันนี้อะไรเกมปะ
นี่ไง
ได้ร้านใหม่หาร้านใหม่มาเปิดร้านใหม่ลองโอเคอยู่
อันนี้อะไรอ่ะไอ้นี่อะไรวะ Goosebumps อ่ะไอ้นี่มันมาจากหนังอ่ะ
ครับ
หนังหนังเสื้อหนัง
ตอนแรกลองเปิดพัดหัว เปิดลูกแรกแป๊บ
Slipknot
นี่ Slipknot
นี้เปิดยกลูกสองลูก
ไซส์ M ไซส์
โอเคอยู่
M
สวยเนาะสวยสวย
เสียดายเสื้อมากเลยที่ถามอันนั้นไปไซส์ M
M หมดเลย
น็อต
ไซส์ M ใช้กับบ้านนี้ไม่ได้นะคะ มีแต่ตัว big
ถ้าได้ไหมรอบนี้ถ้าได้อยู่นะ
เออ
ได้อยู่
เดือดอยู่
เลือดอยู่นะ
ๆ Rick and Morty
นู่นไปคลองสี่นู่นน่ะงานคลองสี่ไป
พระเยซู น่าจะเสื้อแบบว่า เสื้อแบรนด์นะ
จอแดนปะ
อ่าต้องลดความอ้วนแล้วกูว่า เสื้อลายสวยไซส์เล็กหมดเลยอะ
ไม่เอาเอาไว้เอาไว้รอบหน้า เอาไว้รอบหน้า
ทดสอบ oversize เหรอ
เอาโอเคอยู่
อืม
อืมทางเราเลย
ผ่านมาไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้สวยนะ
ที่หาไซส์ M หาย
อันนี้สวย
ชอบเลย
แนวแนวแบบเพิร์
อะไรอะอันนั้น
พี่สั่งลิฟต์ไปใช่ไหมเนี่ย
อ่าวัดก็ดูดูในเฟซ
โอ้อ่าถ้าไกลแล้วได้ของก็คุ้มไงพี่
ครับ ครับผม แต่ว่าประกอบทุนสูง วัดวัดใจกันไปเลย
อืม
วัดใจกับแฟนเลยเอาเลย
โม่
อันนั้นตัวไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
กิดโม่อะ
หันมาดูหน่อย
เกมลินเอ็มอีกแล้ว เสื้ออะไรเนี่ยพี่เจอมาหลายปีเจอนานเจอบ่อยมากเสื้อตัวเนี้ย
อืมอืมอืมมีงานถูกๆด้วยนะ
แล้ว
อืม
ไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วอืม
ที่ถือไว้นี่คืออะไรคะคุณ
จับไว้ก่อน เดี๋ยวหลุดมือ
คือว่าโอเคเนาะ
ใครวะนี่เสื้อวงนี่ อันนี้เสื้อวงนี่ของใครวะเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้การ์ตูนปะ
ไวอัน ผมก็มีตัวหนึ่งมีแต่เป็นไซส์เล็กตัวนี้สีน้ำเงินไวอัน
เออเสื้อวงเนี่ยเขาคนรู้จักเหรอเขาใส่สัตว์หลังวัวเนี่ยสวย แต่แค่ว่าพี่แค่ไม่รู้จักเขาเฉย
ในตัวเนี้ยเขาบางงานเก่า
อืม
เพราะว่าเป็นงาน
ๆโอ้นั่นไงเรียนสอง layer
ไม่รู้เป็นยังไง
เก่าอยู่แล้วก็ถ้าเสื้อทำทรงเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
เก่าหมด
เก่า
เพราะตอนเด็กๆผมก็ใส่เสื้อแบบเนี้ยไอ้มีมีข้างใน
ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่างาน
ไอ้จะช่วยมันเออ
ใช่เหมือนแบบเหมือนมีเสื้อสองชั้นอะ
เก่า
เออ
โอ้โห สี สีแดงแรงฤทธิ์
ไม่ค่อยมี
อืมออฟโลโก้
อืม
จะเป็นไซส์แบบว่าไซส์ตลาด ถ้าเกิดว่าจะเอาไซส์ใหญ่เนี่ยต้องเปิด 2X ให้เปิด oversize
เสื้อแบรนด์โอ้โหไซส์ S เสื้อแบรนด์เสื้อแบรนด์ก่อนนะ
หืม Las Vegas
ตัวเนี้ยสวย เนี่ยบนมันเนี่ยเนี่ยมันทำไอ้ตรงนี้มันเป็นเข็บเดี่ยวข้างล่างบนคู่เขาลายได้เลย
ไซส์ได้ด้วยดิ
ประมาณ L
ครับเชิญดูก่อนได้นะครับ
คือพี่อินกับลายสัตว์อยู่แล้วไงพวกเสื้อลายสัตว์อะตอนเนี้ยมันใส่ง่าย สบายสบายอ่าสวยเลยอันนี้สวยสวยสวยเลยถือไว้ก่อน
ถือไปก่อน <laughs> นี่มีเสื้อหลากสีสันนะคะ ก็ใส่ยาวๆไปอันไหนที่มันอันนี้ไม่ทำใส่พี่ก็ตัดออกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบอยู่จังหวะเจอมันก็จะได้
อืม อ๋อ
ฮูเจ
นี่ป้ายเดลต้านะครับ
อืม
XL ไซส์สวย เออเดี๋ยวนี้
อันนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อืม
มันเปื้อนหน่อย เปื้อนเปื้อนคือไม่ได้
โอ้
XL XL
แช่
แต่เป็น XL ที่ใหญ่จัง
อืม
ของฝรั่ง XL ฝรั่ง
อืมมันบานบานๆอะหรือว่าคนใส่เขาตัวใหญ่
L ฝรั่ง XL ฝรั่ง
เนี่ย อันสวยๆ มีแต่ตัวเล็กๆนะ
ตัวเล็กๆตัวนี้สวย
อืม อืม
ครับสักครู่นะครับ
โคลัมเบีย
ยาวร้อยตัว แต่ไม่รู้จะได้แบบไหน ร้านใหม่ด้วย
อันนี้ที่หยิบมานี่เป็นลายสัตว์หมดเลยนะ
อืมโทษ
อันนี้สวย
ไอ้ตัวนี้มันบล็อกไว้ยังบล็อกปะ
มาร้อยครั้งได้ร้อยครั้งนะเสื้อ
ใช่ไหมเป็นทางบล็อกใช่ไหม บล็อก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่สิงโตว่ามาเลย
ทางบล็อกทางบล็อก
อันนี้ใหม่ อันนู้นด้วย
เผื่อมีหลุดหลุดเนี่ยเก้าเนี่ยเผื่อมีหลุดหลุดเพราะว่า
ขายเจ็ดสิบเก้าบาทเหรอเรานี้
ใช่ครับเก้าบาทเผื่อมีหลุดหลุดกับร้อยหนึ่งเผื่อมีหลุดหลุดเพราะว่าเมื่อวานที่มา
โอ้โห นี่นะแบบ
ผ้าเยอะแล้วทำทำไม่หลุดบ่อย
ราคาดีนะอันนี้เรานี้เจ็ดสิบเก้าบาท ยี่สิบก็มี อันนี้เราละร้อย
ของใหม่ด้วยของเก่าด้วย
ห้าเก้าเป็นเสื้อแขนยาว มันค้าๆปนกันไปอะ ต้องลองมาดูบางที บางทีเรายังเจอเสื้อแบบดีๆ หลงหลงอยู่ราวละแบบไม่ถึงร้อยก็มี
เยอะครับนี่มาดูแบบ
เยอะเยอะถ้าตรงนู้นก็จะเป็นเสื้อหัวหัว
ตัวเมื่อกี้เอามาตัวเมื่อกี้นะที่ชอบเสือมากกว่าหมา
อืม ชอบเสือมากกว่าหมาแต่ว่า
ใช่ Going to พวกเนี้ยเสื้อแบรนด์หมดเลยแบบเสื้อแบรนด์นอกอะ
อืม ไม่เห็นเลยหนูเพิ่งเห็นเนี่ย
นะสองเอ็กเนี่ยเนี่ยจียอน
เออคือน่ารักอะ
สวยด้วย
อยู่ตรงข้างล่างเหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละ
เลื่อนไม่ถึงอะดิ
เห็นมาตัวหนึงจียอน
สนุปปี้ มือพ่อมือป้าออสโมไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เติมลายไปแบทแมนอีกแล้วแบทแมนอีกแล้ว
ขอก่อนแบทแมน
ตอนนี้นะ เลือกเสื้อไม่หยุดเลยเดี๋ยวให้ดู <laughs> มาทุกครั้งเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง พี่เสื้อเยอะแล้วพี่จะไม่ซื้อแล้ว แต่พี่ก็โดนทุกรอบ <laughs> ตั้งใจดูแบบจดจ่อมาก <laughs> มากเลยค่ะ
ลองเข้ามาดูกันนะครับร้านเนี้ย คือยังไงผมว่าหลายตัวเอาไปต่อ เอาไปทำต่อได้
อืม
ราคาเขาเปิดมาไม่ได้แรง อ่า อย่างสมมุติว่าเสื้อตรงนั้นน่ะ ราคาตอนเนี้ยมันเท่านี้ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันแบบ อ่า มัน มันอยู่นานอะ หมายถึงว่าเสื้อมันอยู่นานไม่ออกเนี่ย พี่เขาก็จะค่อย ๆ ลดราคา ลดราคาลง ๆ ๆ อะไร
แล้วก็จะมาอยู่เราข้างล่างนะ
ใช่ แล้ว เพราะด้วยความที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะร้านนี้ อันนี้ก็ ใครอยาก
ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมประมาณร้อยกว่าตัวแล้ว
โอ้โฮ เออ นะ ม เฉพาะของร้านเนี้ย น่าจะหลายร้อยแล้วอะที่อยู่ที่บ้าน
ไม่ใช่หลายร้อยบาทนะหลายร้อยตัว
หลายตัว แล้วก็ใส่ไม่หมดหรอก ลองดู เพราะว่าเนี่ยราคามันเอาไปทำต่อได้
หรือใครอยากใส่สะสมอะไรก็มาดู
ตัว หรือสำหรับเออใครที่อยาก หรือใครอยากใส่อยากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Gradient เนี่ย XL Dickies เนี่ย
เสื้อดิสป้ายคอดิสนีย์
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยหา XM มี แต่เสื้อแกดี รอบนี้ว่าเปิดกระสอบมาแพงด้วย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ถือเสื้อหมาไว้แล้วไปไหนอะ
แขวนไว้ที่เดิม
ไม่เอา
ไม่ใช่แบรนด์ Iron นะ มันเป็นแบรนด์เออ
อืม
สวย
ตัวเล็กมากเลย
เออ ตัวมันเล็ก สวยเลยแหละ
แต่มันเล็กไง
โอ้โฮ โคตรเล็กเลย Slipknot นี่ก็ Official
Official ใช่ไหม
สองคอ Official Official เนี่ยสองคอ
ครับ
ไซส์ M ก็นั่นน่ะ เล็กเหมือนเดิมเลย
เล็กเหมือนเดิม
เล็ก
ตัวนี้ก็ Aerosmith
เออ
ป้ายได้อยู่
ใครตัวเล็กๆผู้ยงผู้หญิงใส่ได้ชอบก็ลองมาดูกันนะ
อันนี้ก็เออเนี่ย Aerosmith เออเพิ่งสังเกต วิ
สมิธได้อยู่นะรับนี้นะ
Rick and
ได้ได้
ได้ได้นะ
Morty The Walking Dead
งานดี
แต่ตัวนี้ก็สวยนะ
อืม
ตัวนี้งานป้ายแบบโอ้โหใหม่แบบ dead stock เลยนะตัวเนี้ย
อืม
รวม
เออแต่ลายสวยลายสีมันสดดี
ลายสวย ครับ
ใช
งาน่แล้วป้ายด้วยนะ
ผ้า ผ้าเขาผ้าเขาผ้าผ้าเขาใหม่มาก มาใหม่มาก
เพราะว่าถ้าเป็นป้ายก็
ครับ
ป้ายเดียวกับ
ป้ายเดียวกับของเธออะ
ป้ายเดียวกับเสื้อที่โมซื้อไปในสีเขียวอ่ะอันนั้นอะชอบมากเลยนกแก้วอ่ะ
นกแก้วอะ
อืมตัวนี้ก็ตัวนี้ก็รวม
อ๋ออันนี้
ไอ้ Rick Molly Rick Molly Rick
Rick and Morty
รวมดีรวมแต่ถูกใจตัวนี้มากเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าเนี่ยตัวนี้
Molly
เอออันนี้มันคือเกมปะมาจากเกม ปะ
Street Fighter ไง อันนี้เป็น Capcom รวมรวมตัวละครในเกมอะของ Capcom อะ
อื
Capcom มันก็จะมีหลายเกมไง
ม
มี Street Fighter มี
ตัวนี้สวย
พี่พี่รู้จักเกมเดียว
หนูไม่เล่นเกมเลยไม่รู้เลย
เออรู้จัก
ใจว่าพิง
จริงๆหนูชอบอันนี้นะไอ้ Ghost Bump อะ
ใจใจว่าพิงเดียตัวหนึ่งแต่ว่า อันนี้มันต่อปีสองพันสิบสี่
อืม อ๋อ ปีสองพันสิบสี่
สี่
อันนี้อันเก่า อันนี้งานเก่า
อันเก่าก็ยังมีเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวมันเล็ก ๆ เนี่ยก็ยังมีอยู่
อันนี้งานเก่าแต่อันนี้งานนี้ก็คือ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ก่อนหน้านี้ไปอยู่บนนู้นมาก่อนแล้วค่ะ
ใช่ แล้วจะเคยขึ้นหิ้งตรงนั้น แล้วก็
อ๋อ
วนมาตรงนี้ อะไร
เปล่า
อา ก็ประมาณนี้
อืม
อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้
พิกัดนะทุกคนตลาดศรีวารี ใครอยู่ลาดกระบังก็น่าจะรู้จักแหละ
อืม อืม
มันอยู่ในซอยลาดกระบัง54ที่หมู่บ้านมันเยอะๆอะ
ถ้าใครอยากได้เสื้อ อ่า อยากเล่นเสื้อมือสอง เสื้อ Vintage ก็ไม่แพง ก็ลองมาดูร้านนี้ได้
มองหาร้านเสื้อมือสองนะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับโกดังตรงนู้นอะแต่อันนั้นไม่ใช่นะ
อืม เสื้อ
เดี๋ยวคนจะเข้าผิด
ราคาไม่แพง ไม่แพง ไม่แพง ไปต่อได้ ยิ่งใครที่ซื้อใส่อย่างเดียวไม่ได้คิดไปขายอะสบาย เพราะเขาเริ่มต้นตัวหนึ่ง ร้านนี้เขาเริ่มต้นแค่ 20 บาทเองตัวหนึ่ง
อืม เอามาใส่เล่นๆ สวยๆ เท่ๆไป
เออ แล้วบางทีพ่อค้าชอบลืม ชอบเอาไปใส่ที่ ที่ราคา 20 ก็คว้าเลย
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย จากกันไปด้วยการเลือกเสื้อ เลือกไม่หยุดเลยอะตั้งแต่มา
น้องออย
หึกะโหลกกะโหลก
ทั้งหมดครับเนี่ยเปิดมาพอรูปเนี่ยได้ได้นี่งานงานนี่กะโหลกเยอะกะโหลกงานงานแบบปีศาจ
ยัง
ได้มาสิบสิบแบบงาน
ยังไม่ปิด ยังไม่ปิด
โอเคเขาเปิดรูปเลยลายการ์ตูนเยอะ.
ไปแล้ว